เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวามอบให้ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาร่วมกับภาคีเครือข่ายแจกอาหารแก่ชุมชนเขตสาทรซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ตามที่วัดยานนาวาโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้ที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้มอบหมายให้พระมงคลวชิรากรพระครูประหลัดสุวัฒนวชิรคุณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาคณะสงฆ์ร่วมกับนายนพดลมนมนัสสิทธิ์รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตสาทรผู้แทนศูนย์บริการสาธารณสุข สิบสี่ แก้วศรีบุญเรืองสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครสถานีตำรวจนครบาลยานนาวามอบอาหารน้ำดื่มอาหารแห้งแก่ผู้ประสบผลกระทบในชุมชนเขตสาทรโดยมอบให้แก่ผู้นำชุมชนไปแจกจ่ายประกอบด้วยชุมชนศาลเจ้าพ่อกวนอูหนึ่งร้อยชุดชุมชนมิตรสามัคคีหนึ่งร้อยชุดชุมชนซอยจันทร์สามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยชุดและชุมชนดอนกุศลพัฒนาสองร้อยชุดโดยได้ปฏิบัติตามมาตรการตามมติมหาเถรสมาคมตลอดจนประกาศควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครอย่างเคร่งครัด